มาเป็นกำลังใจให้คำผายมักมวนเนาะค่ะเนาะจ้ะ หิวข้าวค่ะ หิวข้าวสบายท้องแฮงก็เลยทั้งส่ายทั้งกินค่ะ สบายท้องหลาย ทุกคนกินข้าวบ่แซ่บเนาะค่ะเนาะ ไข้เพิ่งคือเซาเนาะค่ะเนาะจ้ะ เมื่อยค่ะ ไปไสก็บ่ได้เมื่อย เฮ็ดอิหยังนี่ก็เมื่อยค่ะ ก็นอนแอแลเนาะค่ะเนาะจ้ะ มาบ้านแล้วว่าสิเฮ็ดอิหยังได้ก็เฮ็ดบ่ได้คือเก่าค่ะ มันเมื่อยค่ะ ก็เลยเข้ามาหาเพื่อนๆ พอคุยเพื่อนๆ จักหน่อยเนาะค่ะเนาะจ้ะ พอได้คุยกับเพื่อนๆ เนาะค่ะเนาะจ้ะ ว่าเป็นหยังยายผายคือบ่ได้ลงไลฟ์สดบ่ เฮ็ดอิหยัง เฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะจ้ะ ก็ลงคลิปสั้นไปนิดๆ หน่อยๆ เนาะค่ะเนาะจ้ะ อันนี้ก็บ่ได้เฮ็ดดอกค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าขาดเนาะค่ะเนาะจ้ะ พอได้ลงคลิปสั้นแหน่ พอได้ต่อเนื่องเนาะค่ะเนาะจ้ะ ได้ส่ำใดก็เอาแม่นบ่ค่ะ เนาะ บ่สบายเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดอิหยังก็บ่สะดวก ทั้งเมื่อยทั้งอยู่นี่ล่ะค่ะ เมื่อยแฮง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ เจ็ดคนชมค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้คำผายมักมวนเนาะค่ะเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ไอเบิดคืนค่ะ ยามคืนก็ไออยู่คุ้งๆ เนาะค่ะเนาะจ้ะ บัดนี้ก็นอนดีเนาะค่ะเนาะ กินยาหลาย ยากำหนึ่งพุ้นล่ะพี่น้อง ยาฆ่าเชื้อ ยาไอ แก้แพ้ แก้ไอ แก้น้ำมูกเนาะค่ะเนาะจ้ะ ยากำหนึ่งก็นอน บ่ฮู้หลับฮู้ฝันค่ะ นอนยามคืนบ่ฮู้เมื่อฮู้ฝันเลย นอนดีบ่ นอนดีคักเนาะค่ะเนาะ ยา 8 เม็ดไหมค่ะ หมอจัดให้มาเนาะค่ะเนาะจ้ะ ยาไอแก้ฆ่าเชื้อเนาะค่ะเนาะจ้ะ มันหลายอย่างหลายแนว เพิ่นก็เลยมาให้ 8 เม็ดเนาะค่ะเนาะ กินพากินซุมื้อก็ได้ ขอบคุณนะคะ หกคนชมค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่มาเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ หกคนชมนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ อันนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 8 เนาะค่ะเนาะ วันที่ 8 ที่ 9 ก็วันเดือนเงินเดือนผู้เฒ่าออกเนาะค่ะเนาะ ยายผายสิได้เงินเดือนบ่ก็บ่รู้ เดือนนี้นะคะ เพิ่นว่าสิได้ มันสิได้บ่ค่ะ เงินเดือน 600 เนาะค่ะเนาะ ยังบ่มีเงินเดือนอิหยังจักแนวดอกค่ะ อยู่ซื่อๆ เนาะ อยู่บ้านเนาะ บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงาน การเฮ็ดงานเฮ็ดบ่ได้ดอกเนาะค่ะเนาะ แต่อยู่ซื่อๆ ก็สิตายแล้ว เมื่อย เฒ่าแล้วเนาะค่ะเนาะ จ้าเพื่อนๆ โอ้ย อยากได้ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ คุณสมพลเด้อค่ะ ยกมือไหว้บายทักทายเนาะค่ะเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ มาให้กำลังใจคำผายมักมวนเนาะค่ะเนาะจ้า ยายผายฟื้นแล้วก็สิพ้อกันใหม่อีกเด้อ คุณทรงพลเด้อ เดี๋ยวนี้ยังบ่ฟื้นค่ะ ยังเมื่อยยังล้าอยู่ เว้าก็สิบ่ออกค่ะ ยิ้มก็บ่ออกค่ะ เว้าบ่ออกค่ะ อาการหนักอยู่ค่ะ เมื่อย เมื่อยค่ะ เมื่อยท้องก็ตะบุญตะวายเนาะค่ะเนาะ จะกินข้าวยังบ่ทันแซ่บ หิวข้าวก็หิวอยู่ กินแล้วล่ะ ลงไปแล้วล่ะค่ะ มันสบายท้องเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ เฮ็ดอิหยังก็บ่ได้ค่ะ ไปเอาฟางให้งัวซื่อๆ ก็เมื่อย เมื่อยค่ะ เมื่อยหลาย 15 คนชมค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่มาเป็นกำลังใจให้คำผายในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณนะคะ จักหน่อยก็สิไปเอาเฟืองให้งัวแต่เช้าเนาะค่ะเนาะจ้า เพื่อนๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ 15 คนชมค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่มาให้กำลังใจคำผาย มักมวนค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ 15 คนชมนะคะ 7 คนชมค่ะ ยายผายบ่หลายเมื่อยเนาะค่ะเนาะจ้า ก็สิขอลาเพื่อนๆ ลงเนาะค่ะเนาะจ้า เพื่อนๆ พ้อกันไลฟ์ใหม่เด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆ <coughs> ไลฟ์หน้าก็มาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ <coughs> สำหรับไลฟ์นี้ก็ขอลาเพื่อนๆ ลงส่ำนี้เนาะค่ะเนาะจ้า ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้คำผายในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะจ้า ขอบคุณค่ะ ทุกๆ คนทุกๆ ท่านนะคะ ทุกๆ ช่องเด้อค่ะเด้อ ที่มาเป็นกำลังใจให้คำผาย มักมวนเนาะค่ะเนาะ ยายผายก็สิขอลาลงหาแต่ก่อนเนาะค่ะเนาะ เมื่อยเนาะค่ะเนาะจ้า สิไปหาแวะเอาข้าวให้ไก่เฮ็ดอะไรนี่เนาะค่ะเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆ ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับไลฟ์นี้ยายผายสิขอลาลงก่อนเนาะค่ะเนาะจ้า ไลฟ์หน้าก็มาพ้อกันใหม่เด้อค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย